สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวย ลมเย็นๆช่วยๆเบิดมือเบิดเว้นหนาวเป็นตาในอย่าขี้ขานอาบน้ำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ <laughs> กว่าจะออกจากบ้านได้โอ้โหหนาวค่ะพี่น้องซ้อเขียวยิ่งเป็นคนแพ้ง่ายเป็นแพ้อากาศแพ้ฝุ่นค่ะแพ้ขนสัตว์เนาะเมื่อนี่คลิปนี้ซ้อเขียวพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางกับคุณลุงตาทิพย์มาหอดบวกหอดว่างหอดพุ่มเพิ่นหอดเถียงไห้เถียงหน้าหม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้าเนาะคนผู้นี้บ่เข้าบ้านค่ะอยู่แต่ทงไห้ทงหน้าอยู่กับพุ่มหน้าพุ่มไห้เฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อได้ยินว่าเผาถ่านรับจ้างค่ะเลี้ยงหมูทำการเกษตรเนาะออกจากนาไห้นาหน้าค่ะมีเผาถ่านเป็นอาชีพหลักค่ะเลี้ยงกันอยู่ซองตายายค่ะบ่ได้ไปทางใดดอกอยู่แต่น้ำบ้านน้ำเมืองเข้าเจ้าแบบธรรมชาติทงไห้ทงหน้านี่ละบ่ได้ไปทางใดดอกเขาเมืองเขาดอนก็บ่ได้ไปนอกจากหมอนัด <laughs> คุณแม่เราอ่าบ่สบายเป็นโรคมะเร็งค่ะกะเที่ยวหาหมอจนว่าหายดีแล้วซุมื้อนี้ก็ได้แต่ก็ยังนัดอยู่หมอก็ยังนัดอยู่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะโรคภัยไม่มีเป็นลาภอันประเสริฐแต่ถ้าใครมีแล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีดูแลสุขภาพให้ดีคือจังพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญบอกซอเขียวว่ารักตัวเองบ้างนะซอเขียวสั่นซอเขียวเสียงบ่มีเป็นหวัดเป็นไอกะได้ดูแลเจ้าของเนาะภูมิใจมากเลยได้ยินคำนี้จากพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญอย่างน้อยๆแต่ยังมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้ามาเติมเต็มในชีวิตให้มีกำลังใจต่อสู้ต่อไปเนาะสู้ๆไปด้วยกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะท้อแต่อย่าถอยไปด้วยใจฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะพี่น้องค่ะสาวเขียวจะพาไปเบิ่งวิถีชีวิตของลุงตาทิพย์ทำอะไรวันนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะมาหอดมาถึงเทียงไห้เทียงนาคุณลุงตาทิพย์ไปนำหาดูอยู่เจใดอยู่สวนการเกษตรทางไหนเนาะพี่น้องปาดเบิ่งดูผลผักหน้างางหญ้าคุณลุงตาทิพย์สวยบ่พี่น้องอันนี้ผักหอมเปรย์เด้พี่น้องเคยเห็นบ่มึงดูอยู่ทงไห้ทงนาจังได๋มาปลูกผักงามเอาให้แท้คนก็บ่รอบ่เหลาเด้แต่ว่าคือปลูกงามแท้ไปเบิ่งดูซองหาดูคุณลุงตาทิพย์อยู่ทางไหนปาดมาทางนี้จากบักเขือจากผักหอมผักกาดพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะวิถีชีวิตการทำไร่ทำนาวิทย์จากการทำไร่ทำนาแล้วก็มาเฮ็ดเกษตรพืชผักสวนครัวเฮ็ดพอได้อยากได้กินเนาะพุ่นแปลงผักเพิ่นยังมีโครงการอีกต่อไปนำหาดูคุณลุงตาทิพย์อยู่ทางใดได้ไปตู่เลขแนวทางมื้อนี่มานำเบิ่งดูเป็นจังได เพิ่นน่ะพี่น้อง แก่ได้ละคน โอ้พี่นอนตากแดดอยู่พี่ สวัสดีค่ะ คุณลุงตาทิพย์
โอ้ยมาอ่าสวัสดี
เพชรหยังมานอนตากแดดอยู่นี่หนาวหลายบ่พ่อ
โอ้ เย็นเย็น
เย็น โอ้ยบ่ได้เย็นแต่เฮาเด้เพิ่นก็เย็นคือกันเด้ อ่า
ภาพมันมามันเย็นมัน
โอ้ย
น้ำ
<laughs> นอนตากแดดเป็นแต่มีแห้งเนาะ โอ้ย ก็จะออกจากบ้านได้หนาวสักวักๆซัวสิได้อาบน้ำเนาะ ยังได้เฮ็ดการเกษตรบ่เดี๋ยวนี้
อืมอืมปลูกไปพอได้อยู่ได้กิน
<coughs> คันบ่อนเฮ็ดการเกษตรก็จักจะเฮ็ดหยังแม่นบ่
ก็นั่นแหละเฮาอยู่ไร่อยู่นาเด้
ค่ะ <coughs> ได้น้ำใส่ละมาหดแรงๆจังซี่บ่
นี่แหละน้ำจ่อเอาใดเอานี่ละ
อ๋อน้ำเจาะ ฝันเราไปงวดนี้ นั่งเห็นเราไปตัวเลข
มาแล้วเห็นแล้ว
โอ้มาแล้วเตี้ย ค่ะเป็นไงล่ะพ่อมางวดนี้
ว่าสิลองเบิ่งงวดสุดท้ายมันสิเป็นไงกันมันสิไปเข้าซะ
อืม โอ้ย มีฮอดงวดสุดท้ายพุ่นบ่คือบ่ให้ไปเรื่อยๆ เป็นจังได
มันก็มาคือเก่าหั่นล่ะ
บ่
ก็มาคือเก่าแต่ว่ามันก็ นั่น เว้าเพิ่นมาน่ะมันมาหกสี่
ค่ะ โอ้เลขงวดนี้มาหกสี่
อ่าหกสี่กับเก้า
ลอยลอยมาเลยบ่พ่อ
เออแต่ว่าเลขฝันนั่นมันเก้าสาม
อืม โอ้ เลขลอยมาหกสี่เลขฝันเก้าสาม
อืม
ฝันว่าจังไดคือตีเก้าสามค่ะคุณลุง
เอาก็ฝันว่าผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยสามคนก็สิตีว่าจังได๋ซั่น
โอ้ยโอ้ยผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยสามคน
อืม
ก็เลยตีเป็นเก้าสาม
เออเมื่อคืน
เออ อันผู้เฒ่านี่ผู้หญิงผู้ชายบัดนี้บ่
ผู้ชาย
ผู้ชายไหวสิบ่มีหามานำซะบ่ฮะนี่
จังว่าหานี่คือสิบ่คือดอกงวด
แม่นบ่ คิดว่าหาดับบ่คือจังได
เพราะว่าเพราะว่ามันบ่ มันมันมันบ่เกี่ยวกันบ่หาบ่บ่บ่มาซูนจักเที่ย
บ่
อืม
อ๋อ ในฝันนี่คิดว่าบ่มีหาอันบ่
อืม แม่นั่งอยู่ก็บ่คิดว่าคันมันออกมามันมันบ่ขึ้นให้เห็นจักเที่ย
โอ้ ค่ะ
มันก็มีขึ้นแต่สี่กับหกเท่านั้น
อืมค่ะ
ก็บ่คิดว่ามันสิขึ้นเด้เพราะว่าเฮาก็
อืม
แบบจั่งใดหมู่บ้านก็นั่งนอนเล่นอยู่
ค่ะ
เลยว่าโอ้ลองเบิ่งเบิดแล้วบ่คือบ่ขึ้นนั่นว่าซั่นโดนเติบก็เลยขึ้นมา
ค่ะ
นี่ละหกสี่
โอ้ฟันให้เท่านี้
อืม
หกสี่ ความฝันได้สามเก้า
อืม
ฝันว่าผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยซื่อๆนี่บ่
เออก็จูงเด็กน้อยซื่อๆนี่
โอ้ยเนาะจังแม่นฝันหน่อยฝันนิดคือเนาะ
จูงเด็ก จูงเด็กน้อยไปเรียนนี่ล่ะ
อืม อืม
มันบ่ฝันยาวดอก
<laughs> อยู่ตรงไหนตรงหน้าฝันได้ซ้ำนี่ล่ะเลขติ
อืม
โอ้
แต่ถ้ามีศูนย์นี่เอาเอาติดบนได้
ศูนย์ติดบนได้อีก
อืมถ้าศูนย์ถ้ามีศูนย์นี่เขา
ห่วย ศูนย์หกสี่จั่งสี่บ่พอ
เออเขาจับใส่สามตัวเลยถ้ามีศูนย์แต่ว่าศูนย์มันก็ขึ้นมาอยู่แต่มันขึ้นมาตัวเดียวแต่ก่อนหมู่พุ่น
อืม อ๋อค่ะ แล้ววิ่งตัวใดบัดนี้วิ่ง
ซึ่ง ทางเขาที่วิ่งนี่ก็วิ่งที่ตัวเดียวเลยโคโลไม่ต้อง
โอ้มักซี่บอกงวดนี้นะ
อืมเพราะว่าที่มันมา
บาด
คิดว่ามันมาแห้งกว่าหมู่แล้วมันก็มาก่อนหมู่
ค่ะ บาด สี่ขึ้นก่อนหมู่เลยแม่นบ่
เออโยนบนตัวเดียวเลยไม่ต้อง
อ๋อ
ลงหลอกลงล่างหรอก
โอ้คันวิ่งนะเตี้ย
ที่ เออ
มาแต่งสี่นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องลงล่าง
อืม
ใส่บนเม็ดเดียว
อืม
สำหรับสายวิ่งเนาะ อ่า แล้วเลขหกนี่เดี๋ยวบัดนี้บ่ให้เอานำบ่เลขหก
วิ่งหกนี่
จ้า
ถ้าสิล่องก็ล่องได้ เออคันคันสิไปล่องหกอย่าไปล่องคันสิล่องล่องศูนย์
<laughs> เอาศูนย์มาแห้งกว่าอีก
เออ
โอ
แต่ว่าหก้มันเป็นตัวเทียม
ค่ะ
คืนมาจับคู่ให้กับตัวสี่ซื่อๆคันตัวสี่มาตัวเดียวนี่มันก็สิบ่นั่นมันก็เลยมาจับคู่ให้
โอ้ค่ะ ค่ะ
เป็นสี่หกหกสี่
โอ้ค่ะ อันศูนย์นี่มาจากไสคือจังคักแน่แท้
ศูนย์ก็มานี่ละมาก่อนหมู่
บ่ โอ้ลอยมานำกันนี่ล่ะเตี้ย
เออแต่มันมาหลายมือละศูนย์นั่น
อืม
คิดว่าคันเสียมันติดศูนย์น่ะก็คือ เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
อืม คันที่วิ่งก็วิ่งสี่วิ่งศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าหกมันเป็นตัวเทียมซื่อๆ
โอ้ ค่ะ อืมหกเป็นตัวเทียมเนาะ
อืม
สี่นี่มากกว่าเลยตีให้หกสี่ถ้าสิมักสามตัวก็คือเอาศูนย์ใส่
เออ
เลขบนเนาะ
นั่น
เลขล่างนี่สามไอ้เก้าสามเนาะ
เออ
สองตัวนี่เก้าสามตัวบนนี่สามตัวมาที่ศูนย์หกสี่บ่
อ่า
อ่าศูนย์หกสี่
ก็แล้วแต่ผู้
ค่ะ
แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้สิกลับเอา
ค่ะ วิ่งนี่เน้นสี่เม็ดเดียวบน
อืม
เนาะ ค่ะ โอ้คักอีหลีเด้องวดนี้คิดว่าจะได้อีกบ่ นอกจากงวดนี้แล้วคิดว่าจะให้อีกบ่ค่ะคุณลุง
อันเว้าพื้น เว้าพื้นคันแม่นมันเข้างวดนี้คือสิได้
อืม
ถ้ามันบ่เข้าเนี่ยคือเล่นเลขวิ่งอย่างเดียวคือปล่อยสองตัวไปเลย
อืมค่ะ คันมักวิ่งก็คือศูนย์กับสี่
อืม
อ่า ค่ะ
สมมุติว่าศูนย์สิเฮาบ่มักล่างเฮาบ่มักวิ่งล่างสิ มันเป็นตัวรองสิเฮาก็วิ่งคู่กันก็ได้
ค่ะ แล้วให้แล้วหน้าแล้วก็มาเฮ็ดการเกษตรเนาะ
เอ่อก็เฮ็ดไปพอได้อยากได้กินไป
ค่ะ
ตามคือบ้านคือเมียงเขาคันที่อยู่ซื่อๆก็จักสิว่าจังได
อืม ค่ะ
นั่นน่ะก็ค่อย
เลี้ยงเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไว้นี่เลี้ยงไว้ เบิ่งเล่นซื่อๆบ่คือเลี้ยงน้อยแท้คือจั่งใด
โอ้ยทื่นมันบ่มีเฮาก็เลี้ยงซ้ำนี่แต่ซ้ำนี่เฮาก็หยิบหน้าหยิบหลังอยู่
อ๋อ ชักหน้าบ่ถึงหลังเนี่ยติ
เออเฮาก็ยิบหน้ายิบหลังอยู่
อัน แต่แนวอยู่สองเฒ่าเนาะ
อืม
ค่ะเอาอันก้นอันยายเราเป็นมะเร็งนี่เราเป็นจั่งใดก่อนยังหมอนัดบ่ซุมื้อนี่
นัดเป็นปี
โอ้นัดเป็นปี
เออ
ปีละเทื่อบ่
ปีละเที่ยแต่ว่ามันบ่ได้เป็นมะเร็งหรอกเขาวิจัยผิดซื่อๆคือมันเป็นเนื้องอก
อืม เอาบ่โอ้อันที่ได้ตัดนมทิ่มข้างนึงนี่นะ
อืม ครับ เออนั่นล่ะ
อืม
จนมันไปหาหมอคลินิกจนเขาว่าเสียวเลี้ยงบ่
เออ
เพราะว่าหมอนี่เขาวิจัยผิด
ค่ะ
ร้อยตัดนม
เออ
มันก็ปึกคือกันล่ะอันผู้เป็นหมอก็ได้
ค่ะ
คันรู้จักว่าเขาวิจัยผิดเจ้าของสิเป็นผู้ตัดเป็นหยังคือไปตัด
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ ก็เลยมันก็เลยแบบว่า เขาสิไปเอาเลี้ยงเขาก็สิไปเอาได้จังได การสิเอาเลี้ยงเจ้าของเป็นผู้ตัดเจ้าของคือบ่บอกว่าเพราะเขาวิจัยผิด
อ่าคือคือตัดแล้วค่อยมาเว้า
เออคือตัดแล้วเขามาบอก
อืมทั้งๆที่เจ้าของเป็นคนตัดรู้อยู่ว่าเขาวิจัยผิด
อืมถ้าเออเขาถาม
อืม
เขาถามถามหมอนะ
จ้ะ
ว่าก่อนได้ตัดนุ่มมันเป็นอีหยังคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
หมู่เจ้าว่ามันเป็นหยังก็เป็นอันนั่นล่ะพันว่าเอา
เอาห่วยหมอคือสิว่าจั่งซั้น
อันนี้หมอคลินิกตัวก็ได้ว่าเอาคือวางสีเนาะหมออยู่ว่าซั่น
ค่ะ
เพราะว่ามันเหตุพลาดคือกันเด้
ค่ะ
เฮาสิมาไปเอาผู้เข้า เฮาก็บ่กล้า ผู้มารุ่นผู้เฮาไปปัวนั่นเป็นหยังคือบ่ ตรวจแล้วรู้จักรายละเอียดแล้ว
ค่ะ
ไปตัดให้หยังนุ่ม
ค่ะ
นั่นล่ะ
โอ้อันเที่ยวใส่คีโมผมหล่นอยู่นี่ก็ย้อนว่านี่ล่ะติ
<coughs> เออก็ยังว่า
โอ้อันผมหล่นนี่มันหล่นย้อนคีโมบ่พ่อ
ย้อนย้อนคีโม
อืมค่ะ โอ้กะละวานแม่นเป็นมะเร็งอีหลีเนาะเห็นเที่ยวโรงพยาบาลงับๆอยู่เนาะ
เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้ เออ เพราะว่าตัวนี้มันจะโหดกว่าหมู่
ค่ะ
ยา
ค่ะโอ้ยดีอยู่
เคโมนี่มันสิมันสิ บ่พุ่นขนหยังโลนหมด
ค่ะ
เคโมนี่มันเป็น มันเป็นตัวยาบังคับ
ค่ะ
ซุ่มเพราะว่ามันสิมาอยู่น้ำขนน้ำหยัง
ค่ะ
แล้วมันมันสิเป็นตัวยาบังคับ แต่ว่าบาดไปสายเสียงคือคือมันเป็นมะเร็งเข้าไปสายเสียงคือสกัดจุดบ่มันไปต่อ
ค่ะอ๋อไปยับยั้งเซลล์มะเร็ง
อืม
เนื้องอกเนาะ
อืม
ค่ะ บ่ว่าไผล่ะเกิดกับไผก็บ่ดีเนาะ
คันแม่นเป็นมะเร็งคือเขาว่านั่นบ่มันก็ได้สี่ห้าหกปีแล้วเนาะไปได้ไปจี้ตะโดนแล้ว
เออได้เอ็ดจะปัวกันมานี่แม่นบ่ได้
เอ อ
ห้าหกปีแล้วเนาะ
เออได้ไปจี้ตะโดนแล้ว
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าลุงนี่บ่เป็นหยังแม่นบ่ซุมื้อนี่สุขภาพแข็งแรงบ่
ก็ ธรรมดางอนๆแหยดๆขามันก็ธรรมดาก็ตามไว้เนาะย่างก็บ่เคยนั่นไปเลย
ค่ะ เป็นแต่ตาอั่นบ่ซั่นดอก
เออเป็นตาตานี่แหละ
อื
คันบ่เป็นตา
ม
เพราะว่าเฮาตาเฮาบ่ใครเห็นหูเฮาเฮ็ดหยังมันก็บ่คักจังซี่นะ
แม่นค่ะ
อืม
แต่ก็ขยันเท่าเดะล่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
คือ อืมคือเฮาอยากได้คือเฮาอยากได้อันแบบว่าเฮาจังไดเฮาอยากได้ อันนั้นอันนี้นี่แต่ว่าตาเฮามันบ่ให้มันก็เลยคือบ่ได้จังใจก็เลยบ่ใครสนใจหยัง
ค่ะ ค่ะ เอาไว้นั่งเอาเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> สายตาแนวว่าสิลอกก็บ่ได้ลอกเนาะทุนก็น้อยแม่นบ่
เออก็ต้องก็ต้องเฮาก็บ่กล้านะไปเว้าง่าย
ไป ค่ะ ค่ะ ทุนก็น้อยแน่ถึงคันเฮาเป็นหยังไปปั๊บก็สิขาดหัวหน้าครอบครัวไปแม่นบ่ล่ะ
จบเลย
ค่ะ อ่า ผู้อยู่เบื้องหลังเฮาก็จักสิกินใช้หยังสิเฮ็ดหยังจั่งใดเนาะ
นั่น
ความเป็นห่วงเป็นใยกัน เพิ่นก็เลยบ่ตัดสินใจที่สิไปรักษาก็อยู่กันตามอัตคัดเนาะ
นะ
ตามอัธยาศัยของผู้เฒ่าสองคนอยู่นำกันทงไร่ทงนาค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากเฮ็ดอยากลอกอยู่ดีเนาะ
อืมอยาก
อยาก
อยากอยู่แต่ว่า อันหันบ่อยากกล้าปานใด
บ่กล้าห่วย
เพราะว่ามันเป็นจังไดติเพราะว่ามันมันเห็นมาหลายแล้ว
อืมค่ะ
ซุ่มที่หลอกบ่ทันโดนกระดิ่งข่าวบอด
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
มันสิมาสูตรมาเลี้ยงเนื้องอกนี่นี่นี่
เออ
<laughs> ย่าน ย่านแห้ง
ก็เลยจังว่ากินยาคอยกินยาลองเบิ่งคันบ่ถือก็เปลี่ยนอันใหม่กินไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ค่ะ
บอกง่ายๆก็เงินซื้อบ้านซื้อยาก็หาก๊อกๆแจ๊กๆหาปูหาปลาไปแล้วอันเที่ยบ่มีก็อดไปซะก่อน
ค่ะ ค่ะ เผาถอกเผาทานขายไม่เล็กไม่น้อยนะหมู่นี่เตี้ย
เอ อ นั่นล่ะ
พอได้จับได้บ่ายเนาะพ่อเนาะ
จังซั่นนี่
ลูกเต้าถ้ากินใส่น้ำเขาเขากะบ่ส่งนี่ก็เพิ่นกับบ่พอสิได้ส่งเนาะครอบครัวเพิ่นก็มีอันบ่ล่ะ
อืม แม่น
ค่ะ <coughs> คือว่าล่ะทุกคนก็มีภาระของไปของมัน <coughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
ตามคิดในใจ
อืม
แล้วกามันเป็นแปลกๆคิดว่าถ้าทางวันนี้ทางวันนี้บ่เข้าเลขสองตัวนี่สองตัวหรือสามตัวถ้าบ่เข้านี่คือสิปลดปลดซะก่อนซุนี้
อืม
คือสิเห็นวิ่งอย่างเดียว
อืม
พอวิ่งมันสิมาแฮงอยู่
ค่ะ
เขาก็อยากให้วิ่งมันก็มาแฮงแต่มันบ่รวยไว้
โอ้ความหมายน่ะเตี้ย
เออ
ถ้าเกิดว่าเลขสองตัวสามตัวบ่เข้างวดนี้ต่อไปสิปล่อยแต่เลขวิ่งแม่นบ่พ่อ
แม่น
เพราะว่าเลข
เพราะว่าเขาสิจับง่ายกว่ากันเนี่ย
ต้อง อืมค่ะ
อืม เขาสิบ่ได้รอสองตัวสามตัว
ค่ะ
คือเลขวิ่งแต่มันมามันสิมาตัวเดียวโหโหเรียนเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาบอกเนี่ย
เลขวิ่งนี่มั่นใจแท้แน่นอนเข้าทุกงวดแม่นบ่พ่อ
อืม เข้ามาทุกงวดถ้าปล่อยเลขวิ่งบ่มีพลาดดอก
อืม ค่ะ ค่ะก็ธรรมดาก็ไว้ให้เป็นแจมนำมีวิ่งนำมีตัวเลขแนวทางให้ไป
เออ เออก็นั่นล่ะ
พิจารณาพร้อมเนาะ
ก็สิว่าก็สิปล่อยสองตัวนี่หาลังเที่ยมันบ่ทันได้ถึงวางมันที่เฮาปล่อยไปเกิดหามันถึงวางเฮาสิเสียใจตามภายหลังสินะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ ก็เลยปล่อยเฮาได้เฮาก็ปล่อยไป
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวซอเขียวจะไปสรุปตัวเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะ
เออ
ค่ะว่าเป็นจังใดมีตัวใดแน่ค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ซอเขียวก็ขอบบุญขอบคุณ คุณลุงตาทิพย์มากๆเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางโรคภัยก็อย่าให้มีเนาะก็
ไหน
สุขภาพคุณลุงจงแข็งแรงเด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณที่ให้แนวทางค่ะ คุณลุงตาทิพย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า สวัสดีสวัสดี
สามสิบธันวาคมหกหกเลขคุณลุงตาทิพย์ วิ่งสี่บนล้านเปอร์เซ็นต์เม็ดเดียวเน้นเน้นศูนย์ตัวรองสามตัวศูนย์หกสี่สองตัวเก้าสาม และหกสี่เน้นไปที่หกสี่เม็ดเดียวค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี คะชอบกดจัดขัดกระพานค่ะสอเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี คะใส่ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมรับฟังค่ะ